สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับเราช่องพลาย ทองคูณนะคะ เอาน้องๆมาเที่ยวป่านะคะสามเชือกนะคะ ดูเขา ถูกอากาศหนาวนะคะ เขา พากันเล่นสนุกสนานเลยนะคะสามเชือกนะคะ ดูเขาวิ่งเล่นนะคะ แม่ขาเนี่ย น้องบุญดีนะคะคุณ เล่นนะคะ สกีล้อเลยนะคะหนู ดูแม่ดอกรักก็วิ่งเลยนะคะ แม่ขาหนูเขาคงสนุกกันมากเลยนะคะ เพราะว่าได้มาเที่ยวป่านะคะสามเชือกนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็เย็นสบายด้วยนะคะ ลมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ อากาศก็เย็นๆไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่พอ สบายเลยนะคะ ดูเขาเล่นกันอย่างสนุกเลยจ้าสามเชือกนะคะ ดูแม่ดอกรักก็เล่นกับเขาด้วยนะ โอ้ย
ตัดบางหนึ่งเองเอาเสือกออกไปยัง
ความสนุกสนานของเขานะคะ เพราะเขาได้มาเที่ยวนะคะ นานๆทีนะคะน้องบุญดีนะคะนี่ ได้มาเที่ยวป่านะคะนี่
ใส่นี่นะควันนี่นะของกูตัดออกวันนึงอันเกาะลงเมืองน้อยเดียวนั่นก็ใส่วันนั้น ต่อเราก็ได้ ก็ได้บอกว่าจะบ่ฟัง มันก็บ่พอลงกันหรอก
ดูนะคะ ดูสามเชือกเลยนะคะโอ้ยดูเขาเล่นกันนะคะนี่วิ่งเล่นเลยจ้ะวิ่งเล่นเลยนะคะ แม่ขา อากาศก็เย็นสบายด้วยนะคะ วันนี้นะคะ อ้าว เขาคงสนุกนะคะ โอ้ดูแม่ดอกปลาเพสกีล้อเลยเตะหลังเลยนะคะนี่ โอ้ยผุนน้องบุญดีทำอะไรนู่นนู่นนู่นโอ้ ยกล้อเลยน้องบุญดี เตะขาหลังก็มี แม่ดอกรักเล่นเบาๆนะลูก นานๆทีนะคะ เขาจะได้มาเที่ยวที่ป่านะคะ น้องบุญดีนะคะ เขาคงสนุกนะคะ เพราะสถานที่แปลกๆนะคะนี่ น้องบุญดีกำลังเพิ่งมาวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ได้มาเที่ยวนะคะ ได้มาออกผูกที่ป่านะคะ ดูขมับแม่ดอกรักก็ยังไม่หยุดนะคะ ยังไหลอยู่นะคะ แม่ดอกรักเห็นเพื่อนเล่นก็เล่นด้วยนะคะ เล่นแบบ ตา <laughs> ตาแบบตาเหงาๆนะคะ เหมือนคนง่วงนอนนะคะนี่ ดูขมับย้อยทั้งสองข้างเลยนะคะ โอ้ยเวียงถิ่มเลย แต่แม่ดอกรักเขาเล่นก็ระวังตัวอยู่นะคะเขาระวังเขาเล่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะนี่เขาคงจะรู้นะคะว่า เขาคงจะรู้ในตัวของเขานะคะ คุณแม่คะเราก็เอาน้องๆมาตากบรรยากาศนะคะ บรรยากาศมีแดดด้วย ลมก็ไม่ค่อยแรงนะคะ หนาวก็หนาว
เอา
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ
เอานี่มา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 เอเอโอ้ยเอานี่
แม่ดอกรักก็ขมับก็ย้อยมาได้5 วันเลยนะคะนี่ยังไม่หยุดเลยนะคะนี่กินเยอะนะคะอ้วนสมบูรณ์มากเลย จนตันไม่มีคอแล้วค่ะเหมือนหมูแล้วแม่ดอกรักนะคะ สามสาวได้มาเที่ยวป่านะคะ วันนี้เขาคงจะสนุกสนานดีใจมากเลยนะคะ เพราะ น้องบุญดีนะคะ แต่ที่มาอยู่กับ ช่องพลายทองคูณนะคะ น้องยังไม่เคยออกมาเที่ยวป่าเลยนะคะ วันนี้เป็นครั้งวันแรกนะคะนี่ ได้โต้ลมหนาวด้วย ลมก็แรงด้วยสักนิดนะคะ ก็บรรยากาศก็ดีด้วยนะคะ น้องก็เลยสนุกสนานนะคะ เล่นเลยนะคะ เล่นแบบ สนุกเลยนะคะ ดูนะคะ น้องบุญดีนะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะ อยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ น้องบุญดีนะคะ อยู่ข้างหลังป้าเพนะคะ น้องก็ได้มาเปลี่ยนสถานที่ใหม่นะคะถิ่นใหม่ ก็เลยแปลกๆไปนิดนะคะ ยังไม่คุ้นนะคะ ยกหางยกล้อยกขาเลยน้องบุญดีนะคะนุ่น วันนี้พาน้องๆมาเที่ยวนะคะ พาน้องมาเที่ยวเล่นอยู่ที่ป่านะคะ มากิน อาหารอยู่ที่ป่ามาชมบรรยากาศ สบายๆนะคะ บรรยากาศธรรมชาตินะคะ พาน้องบุญดีมาเที่ยวนะคะ อันนี้แม่ดอกรักก็ เล่นนิดๆนะคะ แล้วก็หยุดนะคะ แล้วก็กินหญ้าอย่างเดียวเลย ดูขมับนะคะนี่ ไหลเป็นน้ำเลยนะคะแม่ ทั้งสองข้างเลยนะคะ น้องบุญดีนะคะ เล่นยังไม่หยุดเลยนะคะนี่ เล่นยังไม่หยุดเลยเขาคงสนุกนะคะ ได้มา พบ บรรยากาศใหม่ๆ แล้วก็สถานที่ใหม่ ๆ นะคะ มันยัง หางชี้อยู่นะคะนี่ เล่นกลเลยนะคะนี่ ไปดูน้องบุญดีใกล้ๆกันนะคะ เดี๋ยวนี้น้องบุญดีร่างกายก็อ้วนขึ้นแล้วนะคะแม่ขาอ้วนขึ้นแล้ว จะเต็มที่แล้วนะคะนี่ ดู เล่น ขาหลังเลยสกี เตะหลังเลยนะคะดู นานๆน้องจะได้มาเที่ยวนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแม่คะกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะช่องพลาย ทองคูณด้วยนะคะแม่คะสวัสดีจ้า